สวัสดีค่ะพี่แดนแดนยิงโจมใหม่แล้วนะคะนี่ก็จะถ่ายให้ดูค่ะในแ,แม่น้ําเรามาดูพวกอ่าจระเข้ปลาไม่ค่ะมันจะซ่อนอยู่ใต้ตาอย่นี้ seed ต้นไม้จะมีรากอยู่ข้างล่างตอนนี้น้ำมันลดก็จะเห็นรากถ้าน้ำมันขึ้นมาก็จะมองไม่เห็นรากนะคะค่ะ

ยังไม่เห็นจระเข้ส,สักตัวเลยกุลังมองหา จะะเลปลากันกว่ามันอยู่ตรงไหน เคค่ะเดี๋ยวพี่แตนจะให้ดูใหม่นะคะถ้าถ้าเห็นจระเข้ป่าลงในแม่น้ำตอนนี้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ